สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเลยครับเข้าสู่ช่องของเบลลี่เฟบรีเลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยในช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลครับกับช่วงแรกของวันนี้กับประจำวันที่ แปด เดือนมิถุนายนเลยครับประเด็นข่าวสารแรกของวันนี้ครับถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลราชมังกรราชบุรีเลยครับเมื่อมีรายงานเปิดเผยออกมาว่าทางฝั่งของราชบุรีนั้นครับทีมที่จบอันดับที่สี่ของตารางฟุตบอลไทยลีกเมื่อปีที่ผ่านมาครับได้บรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญากับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเลยครับให้อยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็มีข่าวลือออกมาเลยครับว่าพลังการหนึ่งในสามทีมของศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าอยากที่จะได้ทางฝั่งของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะครับอดีตกุนซือของทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีไปผนึกกำลังกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับแต่ทว่าท้ายที่สุดครับทัพราชันมังกรก็ปิดดีลต่อสัญญากับโค้ชโย่งออกไปเลยเลยครับและสำหรับราชบุรีนั้นครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับจากการผนึกกำลังรวมกับโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลและโค้ชโย่งวรวุฒินั่นเองเลยครับที่พาทีมจบอันดับที่สี่ของตารางฟุตบอลและพาทีมผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในฟุตบอลดีโวครับและช้างเปครับโดยในฤดูกาลหน้าครับทีมก็ได้สิทธิ์เข้าไปร่วมแข่งขันฟุตบอลของทางด้าน เอเชียทูหลังจากทีมจากลีกเกาหลีเหนือครับไม่ผ่านคลับไลเซนซิ่งของ เอ เอฟ ซี แหละครับข่าวสารที่สองครับขอไปต่อที่ทางฝั่งของไทยลีกสามกันหน่อยครับถือว่าเป็นดิวใหญ่ของทางด้านไทยลีกสามกันเลยเลยครับอย่างสโมสรบูรพา ยูไนเต็ดหรือชื่อเดิมครับก็คือสโมสรบ้านบึงซิตี้ทีมน้องใหม่ในศึกบอลไทยลีกสามในฤดูกาลหน้าครับส่วนภาคตะวันออกได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของเจ้าเป็ดเฉลิมศักดิ์ อักขีครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ามาเสริมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับ โดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเป็ดนั้นครับในวัย สามสิบ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรเลยครับได้แยกทางกับการท่าเรือ เอฟซีหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาหลังอยู่ช่วยทัพสิงห์เจ้าท่าเลยครับมาสองฤดูกาลก็คือในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นให้กับทีมครับรวมทุกรายการไปทั้งหมด ห้าสิบสาม นัดยิงไปสองประตูก่อนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบูรพา ยูไนเต็ดเลยครับและซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านเฉลิมศักดิ์ อักขีนั้นครับผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งบุรีรัมย์พิจิตร เอฟซี บี ซี ซี เอฟ ซี อุบล ยู เอ็ม ที บี จี ปทุม เชียงใหม่ เอฟ ซี โปลิศเอฟซี และการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นสโมสรล่าสุดเลยครับส่วนในขณะทีมชาตินั้นครับติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเมื่อเดือนมีนาคมเลยครับในปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัดยิงไปสองประตูอยู่ในชุดคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง และลงแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปตอนที่ทางฝั่งของไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของสโมสรกระต่ายป่าจันทบุรี เอฟซี ครับทีมที่จบอันดับที่ สิบสาม ของตารางฟุตบอลเมืองไทยลีกกันเลยครับกำลังที่จะได้ตัวของทางฝั่งโรดริโก มารันเยาศูนย์หน้าชาวบราซิลจากนครศรีเลยครับเข้าไปล่าตาข่ายในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้เลยครับ โดยทางฝั่งของกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีนั้นครับอยู่กับทัพมังกรแดนใต้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาครับลงเล่นในศึกไทยลีกสองไปทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด ยิงไปถึง สิบเก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ลงเล่นในรายการของช้างเอฟเอคัพครับอีก สาม นัดยิงไป สอง ประตู และกำลังที่จะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพกระต่ายป่านั่นเองครับและโดยสับทางฝั่งของทางด้านโรดริโก มารันเยานั้นครับเข้ามาค้าแข้งในเมืองไทยครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก กับสโมสรการท่าเรือ เอฟซี เป็นทีมแรกจากนั้นครับก็ได้ย้ายเข้าไปพเนจรอีกหลายทีมทั้งสุโขทัย เอฟซี หนองบัวพิชญ เอฟซี ลำปาง เอฟซี แพร่ยูไนเต็ดและสโมสรล่าสุดก็คือนครศรียูไนเต็ดแหละครับประเด็นที่สี่ครับขอไปตอนที่ทางฝั่งของมหาสารคาม เอสบีที กันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของอลงกรณ์จรณาทองเลยครับมิดฟิลด์มากประสบการณ์ได้ออกมาโพสต์อำลาสโมสรมหาสารคาม เอสบีที เลยครับต้นสังกัดผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับโดยสำหรับกองกลางวัย สามสิบห้า ปีนั้นครับย้ายเข้ามาร่วมทัพมหาสารคามครับก่อนที่จะเริ่มซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นในศึกไทยลีกสองครับไปทั้งหมด สิบห้า นัดมีส่วนพาทีมครับเข้าไปถึงรอบเพลย์ออฟอีกด้วยแหละครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจ้าต้อมนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจอำลาทัพทางฝั่งของมหาสารคามเลยครับได้ได้ออกมาเขียนข้อความเลยครับว่าผมขอขอบคุณสโมสรมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี ที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในทีมตลอดหนึ่งฤดูกาลขอบคุณพี่ปิ๊กพี่ท่อนประธานสโมสรที่ดูแลผมเป็นอย่างดีขอขอบคุณพี่จอนผู้จัดการแบงค์ที่คอย support เสมอขอบคุณผู้ร่วมทีมทุกคนขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนและที่สำคัญขอบคุณกองเชียร์แฟนบอลของภูม่วงหมากาบที่ทุกคนนั้นครับคอยมาให้กำลังใจผมตลอดเวลาสุดท้ายครับขอให้มหาสารคามครับประสบความสำเร็จตามที่สโมสรตั้งเอาไว้เลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของเจ้าต้อมอลงกรณ์นั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งกับหลายทีมอย่างเช่นสโมสรไทยฮอนด้า เอฟซี ลำปาง เอฟซี พีทีประจวบระยอง เอฟซี ขอนแก่นยูไนเต็ดและล่าสุดก็คือมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี นี่แหละครับไปตอนที่ทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซี กันหน่อยครับล่าสุดได้จับมือกับมิซูโน่เลยครับเข้ามาทำชุดแข่งขันใหม่ครับในปี สองพันยี่สิบห้า เลยเลยครับโดยทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซี นั้นครับได้ประกาศจับมือกับแบรนด์ดังครับอย่างมิซูโน่สำหรับการผลิตชุดแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการโดยทางสโมสรนั้นครับก็ได้ออกมากล่าวถึงการประจับมือในครั้งนี้เลยครับว่าบทใหม่ของการท่าเรือ เอฟซี กำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นไม่ใช่แค่เสื้อแข่งไม่ใช่แค่เกมแต่มิซูโน่คือ partner ที่เชื่อว่าฟุตบอลสามารถสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิมมากกว่าเพื่อสโมสรครอบครัวชุมชนและอนาคตของเราโดยสำหรับชุดแข่งขันของการท่าเรือ เอฟซี นั้นครับในฤดูกาลหน้าคาดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้เลยครับข่าวสารต่อไปครับไปตอนที่อีกหนึ่งข่าวเลยครับของพลังการ เอฟซี ครับทีมน้องใหม่ของศึกบอลไทยลีกในฤดูกาลหน้าได้บรรลุข้อตกลงครับในการขยายสัญญากับทางฝั่งของกฤษณนนท์เกษมกุลวิไลครับศูนย์หน้ามากประสบการณ์ให้อยู่ช่วยทัพต่อไปเลยครับหลังมีส่วนพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดครั้งแรกเลยครับโดยสัตว์ทางฝั่งของเจ้ายีนหรือกฤษณนนท์นั้นครับวัย สามสิบสี่ ปีครับย้ายเข้าร่วมทัพมาเหล็กก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล ส องพันยี่สิบสี่ ลงเล่นให้กับทีมในศึกไทยลีกสองครับไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดยิงไปถึง สิบ ประตูทำไปถึง สิบ แอสซิสต์ทำให้เจ้าตัวนั้นครับได้ไปต่อกับทีมในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของกฤษณะเกษมกุลวิไลนั้นครับเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งเมืองกาญยูไนเต็ด บอยซิตี้ คัสตอมยูไนเต็ด สุโขทัย เอฟซี สมุทรสาคร เอฟซี สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หนองบัวพิชเอฟซี และลำปาง เอฟซี แหละครับจากนั้นครับเราวกกลับมาปิดท้ายที่ทางฝั่งของสลุดนาสีกันหน่อยครับนายทวันล่างยักษ์ครับได้ออกมาโพสต์อำลาสโมสรจันทบุรีตอนสังกัดครับหลังจบฤดูกาลนี้เลยครับโดยซึ่งสับทางฝั่งของเจ้าโอมหรือสลุดนั้นครับในวัย สามสิบ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรใหญ่คำรมทัพกระต่ายป่าครับในช่วงเลกที่สองของปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ลงเฝ้าเสาครับในศึกไทยลีกสองไปทั้งหมด ห้า นัดเสียไป เก้า ประตูและลงเล่นช้างเอฟเอคัพอีก สอง นัดเสียไป หนึ่ง ประตูเก็บไปได้ หนึ่ง คลีนชีทเลยครับซึ่งโดยล่าสุดเลยครับสำหรับเจ้าโอมนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอขอบคุณสโมสรและอำลาจันทบุรีผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลยครับว่าด้วยความรักและความจริงใจที่มีต่อทีมผมขออำลาขอบคุณจันทบุรี เอฟซี และสุดท้ายผมขอขอบคุณท่านสมพรพระเดียงทองประธานสโมสรที่เชื่อมั่นในตัวผมและให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้และขอขอบคุณแฟนบอลจันทบุรีที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของสลุดนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งอีกหลายพันสโมสรเลยเลยครับไม่ว่าจะเป็นบางกอกชัยนาทบิวสมุทรสงครามอุดรธานี เอฟซี สุพรรณบุรี เอฟซี ราชนาวีอุบลยูไนเต็ดชลบุรี เอฟซี พีทีประจวบ เอฟซี โปลิศเทโร เอฟซี พัทยายูไนเต็ดและล่าสุดอยู่กับจันทบุรี เอฟซี นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ